สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้เป็นวันจันทร์แล้วนะครับตรงกับวันที่15พฤศจิกายนพุทธศักราช2564วันนี้เป็นวันขึ้น11ค่ำเดือน12ปีฉลู รายงานวันเดือนปีแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ขอขอบพระคุณแฟนคลับหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาสั่งซื้อเบต้ากลูแคนของเบต้าวัน ก็กลับเรียนกันตรงๆนิดเดียวเท่านั้นแค่นาทีเดียวนะครับว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นสารสกัดจากยีสต์ขนมปังชนิดเข้มข้น ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเขาสั่งจากสหรัฐอเมริกาแทนที่จะเอามาเป็นขวดสั่งมาบรรจุในนี้มันถูกกว่าถ้าสั่งซื้อที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยขวดละ 4,000 บาทแต่ตรงนี้มันราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับแล้วยังมี ลดแลกแจกแถมตอนนี้ก็มีโปรพิเศษอยู่ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดซึ่งคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่มหัศจรรย์สามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และใช้ป้องกันโรคติดเชื้อจากจุลชีพ และยังมีคุณสมบัติอื่นๆนะครับท่านผู้ชม สรรพคุณป้องกันรักษาโรคมะเร็งถ้าร่างกายได้รับเบต้ากลูแคนเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เนี่ยมันจะกระตุ้นให้มีความสามารถสังเกตเห็นเชื้อมะเร็งและเข้าไปทำลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือ หลักการในเชิงวิชาการ เพราะมันเป็นผลงานจากการวิจัยของแพทย์ชั้นนำของโลกหลายสิบแห่ง เช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับฉะนั้นกราบเรียนท่านด้วยความเคารพว่ามันเป็นของดีจริงๆไม่เช่นนั้นนะครับนักวิชาการไทยหลายคน จะไม่คัดลอกผลการวิจัยของมหาลัยดังๆมหาลัยทางการแพทย์ระดับโลกเอามาเผยแพร่อย่างเช่น ดร.วิทยากดุมพะเนี่ยผมก็บ้าซื้อมาอ่าน นะแล้วก็ศาสตราจารย์ดร.วิจิตรบุญญโหตระในหนังสือแผอะไรศาสตร์ชะลอวัยก็ยืนยันว่ามันดีที่สุดเบต้ากลูแคน ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ ขึ้นหัวไว้เลยครับมะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์ ท่านสนใจ <coughs> ก็ หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะครับเข้าไป แล้วมันจะมี2เบอร์เนี่ยมีเบอร์ไหนไม่ทราบที่เขา add เบอร์ได้ add ไลน์ได้แล้วก็สั่งซื้อทางไลน์ สั่งซื้อทางไลน์นะครับเพื่อจะไม่พลาดไม่มีวางขายในท้องตลาดสั่งซื้อได้ที่รายการข่าวทะลุไมค์ที่เดียวเท่านั้น แต่ต้องเป็นรายการข่าวทะลุไมค์หมายเลขโทรศัพท์อย่างที่ว่านั่นแหละครับ อ่ะก็เป็นห่วงเป็นใยในสุขภาพของท่านจริงๆทุกวันนี้ มันก็ต้องเอาชีวิตรอดกันสื่อมวลชนหลายแขนง และก็หลายคนที่ยืนเคียงข้างประชาชน ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าประชาชนเวลาเนี้ยมันว้าเหววิเวกวิโวเหวจริงๆว้าเหวจริงๆครับ เพราะว่า เห็นอะไรต่ออะไรเนี่ยอย่างวันเนี้ย ผมดูในโซเชียลนะครับ หลายคนชอบพูดว่าภูมิใจเหลือเกินที่เกิดเป็นคนไทย เทียบราคาน้ำมันหน้าปั๊ม มาเลเซียนำเข้าน้ำมันจากไทย และที่มาเลเซียเนี่ยไม่มีจำหน่ายน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับเพราะมันผสมพืช มาเลเซีย เบนซิน95เบนซิน95มาเลเซียลิตรละ16บาท32สตางค์ ลองทายดูสิครับว่าประเทศไทยลิตรละเท่าไหร่ มาเลเซีย16บาท32ตังค์ครับ แต่เบนซินของไทยเนี่ย95เหมือนกันเบนซิน95เหมือนกัน39บาท96สตางค์ ห่างกันเท่าไหร่ นะคิดดูเองก็แล้วกัน ดีเซลของประเทศไทยเนี่ย29บาท69ตังค์29บาท69ตังค์บางแห่งนี่30กว่าบาทด้วยซ้ำ มาเลเซีย เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ17บาท11สตางค์ นี่เป็นราคาหน้าปั๊มนะครับ เป็นราคาหน้าปั๊มที่จดกันมาบอกกันมา แล้วมาดูสิครับว่า คุณเป็นรัฐบาล ที่ขี่คอประชาชนหรือนั่งในหัวใจประชาชน เขาปลื้มใจมากปตท.กำไรไตรมาส 3/64 คือปีนี้ อยู่ที่ 23,652 ล้าน 83 สตางค์ เอาว่าตัวเลขกลมๆคือ 2,400 ล้าน 24,000 ล้าน กำไรอยู่ที่ 24,000 ล้าน3เดือน3เดือนเท่านั้นเองไตรมาสที่3อ่ะ นะไตรมาสที่3นะ แค่3เดือนเท่านั้นเอง เรียกว่ามีกำไรสะดือบวมครับ เพราะมันเพิ่มจากช่วงเดียวกันเมื่อปีก่อนเนี่ย กำไรปีก่อนเนี่ยกำไรยังไม่ถึงขนาดนั้นปีนี้กำไรเพิ่มขึ้นเป็น 67.5% เพราะรายได้ทุกกลุ่มธุรกิจ ของปตท.นี่เติบโตสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจากผลของกำไรน้ำมันและปิโตรเคมีมันดีขึ้น รวมทั้งกำไรจากไหนจากการสต็อกน้ำมัน นะที่มันหนุนงวด9เดือนแรกปีนี้โกยกำไรไปถึง เท่าไหร่ครับ โกยกำไรสุทธิไปโอ้โหสะดือบวมเลย ผมไม่ได้อิจฉาริษยาแล้วครับ แต่สิ่งที่เห็นก็คือรัฐบาลเนี่ย มุ่งแก้ปัญหานายทุน เขาขอลดราคาน้ำมันมันทำได้ลดภาษีสรรพสามิตลดกำไรของนายทุนลดเงินกองทุนลงไป แล้วก็เอามาหนุนช่วยประชาชน วิกฤตโควิดเนี่ยระบาดมาเกือบ2 ปีมันทำให้ชีวิตคนไทยเนี่ยย่ำแย่ ย่ำแย่ พอวิกฤตโควิดมันดีขึ้น ยอดคนป่วยรายวันลดลงยอดคนตายลดลง ลดลง3 เท่ายอดคนตายยอดคนติดโควิดลดลง ยอดคนฉีดวัคซีนเนี่ยเข็ม2เข็ม3เนี่ย ทะลุ 50% ของประชาชนทั้งประเทศยังไม่ได้ 70% นะภูมิต้านทานหมู่ยังไม่มา ผมจึงชักชวนพี่น้องทั้งหลาย ดูแลภูมิต้านทานในบ้านเรา พ่อแม่พี่น้องจะได้ไม่จากไปเวลาป่วยไข้เวลาไวรัสโควิดมันลงมันยังต้านทานได้เพราะภูมิต้านทานเราดี และไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งนั้น เพราะเราเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือก คือรับประทานเบต้ากลูแคนฉีดวัคซีนก็รับประทานได้ นะเพราะฉีดวัคซีนแล้วบางทีภูมิต้านทานมันดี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 ไป 2-3 เดือนแล้วลดลงต้องไป boost เข็ม3เข็ม4เข็ม5เข็ม6เข็ม7อะไรเรื่อยไป แต่ เบต้ากลูแคนมันไม่ต้องไป boost แล้วคุณกินประจำเลย2เม็ด3เม็ดต่อวัน2เม็ด3เม็ดต่อวันมั่นใจได้ครับ มั่นใจได้ ผมเองเนี่ยณวันนี้ผมสารภาพตรงๆผมยังไม่ฉีดสักเข็ม ยังไม่มีใครชวนไปฉีดเพราะผมต้องการฉีดไฟเซอร์กับโมเดอร์นาไปจองโมเดอร์นาทั้งครอบครัวรออยู่โดยการป้องกันตัวเองไง ป้องกันตัวเองครับ นะระแวดระวัง นะการ์ดไม่ตก และก็รอเขาบอกว่าปลายเดือนนี้จะมาก็ฉีด นะฉีดไม่ใช่ไม่ฉีดแล้วครับ นะให้ความร่วมมือกับรัฐบาล ฉะนั้นยอดฉีด วัคซีนเนี่ยมันยังไม่ถึง 75% 70% ที่จะเป็น ภูมิต้านทานหมู่ของคนทั้งประเทศได้ แต่เอาเหอะยังไงก็แล้วแต่เราก็ก้าวผ่านโควิดไปได้ 2-3 ก้าว นะก็หวังว่ามันจะพ้นวิกฤตไปได้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันก็มาเจอไอ้วิกฤต มาเจอนรกครับเจอวิกฤตจาก ข้าวยากหมากแพง พี่น้องประชาชนเดือดร้อนไปทั่วหมดทั้งประเทศครับ วิกฤตโควิดเนี่ยมันยังป้องกันได้ครับโดยการฉีดวัคซีนโดยการ รับประทานเบต้ากลูแคนรับประทานอะไรก็แล้วแต่ที่มันสร้างภูมิต้านทานสมุนไพรอะไรก็ได้ แต่วิกฤตค่าครองชีพ ที่เราต้องผจญเนี่ยมันไม่มีอะไรมาป้องกัน รัฐบาลเท่านั้น ที่จะเนรมิตให้พี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีได้ คือปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้คนเขาก็ เฉ่งปีกันทั้งประเทศ ข้าวราคา5 บาท6 บาท7 บาทต่อกิโล ซื้อมาม่าได้ซองหนึ่ง จะซื้อปลากระป๋องก็ต้องขายข้าวไป3 กิโล ต้องขายข้าวไป3กิโล4กิโล นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชนไง ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมพูด เอ่ยเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดจากน้ำมันดิบ มันแพงหรือเปล่า มันแพงหรือเปล่าทั้งที่เขาบอกว่าขุดจากหลุมประเทศไทย ถึงน้ำมันดิบจะแพงมันขึ้น แต่เวลาน้ำมันดิบไม่แพงทำไมน้ำมันมันลดมานิดหน่อยล่ะครับ รัฐบาลประกาศจะตรึงราคาน้ำมัน จะตรึงแก๊สดีจะตรึงแก๊สหุงต้มจะตรึงไอ้น้ำมันดีเซลเพื่อไม่ให้มีปัญหาต่อพี่น้องประชาชน ผมสงสารใครครับสงสารพี่น้องมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์พร้อมใจกันปรับราคา นะปรับราคาค่าโดยสารขึ้นอีก10 บาทต่อเที่ยว เพราะว่าเวลาไปส่งเขาเนี่ยเราจ่ายน้ำมันต้องจ่ายแพงขึ้น ต้องจ่ายแพงขึ้นอีก 20-30 บาท วันก่อนผมไปเจอ คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปค้าขายเนี่ยเขาบอก เขาเติมน้ำมันวันละ80เวลานี้ขึ้นต้องเติม140ถึงจะพอใช้นี่คือมอเตอร์ไซค์ นะ มอเตอร์ไซค์คือค่าครองชีพมันสูงขึ้นพี่น้องประชาชนไม่มีเงินเดือนแล้วก็บางคนตกงานบางคนเนี่ยหาเช้ากินค่ำอย่างมอเตอร์ไซค์รับจ้างแม่ค้าแม่ขาย ไหนจะต้องมีรายจ่ายต้องซื้อหน้ากากอนามัยต้องซื้อเจลล้างมือ คือค่าใช้จ่ายพวกนี้มันเพิ่มขึ้นอีกร่วม1,000 บาทต่อเดือน คือคนหาเช้ากินค่ำเนี่ย มันไปไม่ไหวครับ มันไปไม่ไหวน้ำมันพืชก็ขึ้นเพราะน้ำมันปาล์มมันกระโจนพรวดขึ้นน้ำมันพืชก็ขึ้นไปอีก 40-50 เกือบ50 บาท บอกว่าเป็นไปตามตลาดโลกราคาโลกเนื้อหมูเนี่ย เวลานี้รู้กันอยู่คนกินหมูคนกินเนื้อคนกินอะไรต่างๆมันเพิ่มไปกิโลละ170 บาท160 กว่าบาท170 180ใกล้200เข้ามาแล้ว ถามรัฐบาลบอกเอ้ยอาหารสัตว์มันแพง อาหารสัตว์มันแพง นะพี่น้องคนเลี้ยงหมูตายหมด ชาวนาตายหมดอาหารอะไรอ่ะยาปราบศัตรูพืชแพงค่าใช้จ่ายแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้น คือมันไม่สมพงกันไม่ balance กันกับไอ้ demand supply รัฐบาลมีหน้าที่ แต่รัฐบาลไม่แก้นะครับ ไม่แก้ปล่อยให้ค่าครองชีพพี่น้องประชาชนมันกระชากดิ่งไปเลย ข้าวแกง ข้าวอะไรข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยว นะเรียกว่าข้าวอะไรก๋วยเตี๋ยวราดหน้าก๋วยเตี๋ยวผัดไส้อิ้วอะไรที่ใครชอบอะไรเนี่ย คือมันขึ้นราคาไปหมดผมเห็นใจแม่ค้าครับ ก็ของมันมาแพงหมูมาแพงผักมาแพง อะไรมาแพงผักชีนี่ปลาก็ไปเกือบ400ตอนนี้ลดลงมาแล้วแต่ก็ยังแพงอยู่ครับ ก็ยังแพงอยู่นี่คือความทุกข์ของประชาชน ความทุกข์ของประชาชนเพราะเราไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ถ้ามีเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เรายังค้าขายกับต่างประเทศได้โรงงานแม่งหนีไปหมดหนีไปอยู่เวียดนามนู้นอินโดนีเซีย นะเพราะว่าเราส่งสินค้าไปขายในสหรัฐอเมริกาในสหภาพยุโรปเราต้องไปเสียภาษี ศุลกากรเอ้ยสู้ย้ายไปดีกว่าเว้ยก็ทำเมื่อย้ายไปแล้วคนงานก็ตกงาน ตั้งแต่ปีที่แล้วตกงานนั่งร้องห่มร้องไห้กลับบ้านนอกไปปลูกมะเขือปลูกถั่วฝักยาวกินกัน ชีวิตของพี่น้องมันอะไรมันสั่นคลอน มันสั่นคลอนความสุขในครอบครัวมันไม่มีครับ มันไม่มี แล้วมาเรื่องการเมืองเนี่ยมาเรื่องการเมืองอีก รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่หวังว่ามันจะเข้าไปได้ กลายเป็นสวบอกว่าเฮ้ย กูจะคว่ำให้หมด นะเนื้อหาไม่เหมาะสม ผมฟังสวเสรีสุวรรณภานนท์ได้กล่าวถึงกรณีที่ประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน นะ ที่มีนายผลิตวัชรศิลป์กับประชาชนผู้เลือกตั้งจำนวน 135,000 กว่าคนเป็นผู้เสนอเข้าสู่การประชุมร่วมรัฐสภาซึ่งจะเข้าไปในวันที่ 16 พฤศจิกายนคือวันอังคารเนี่ย และในวันที่ 15 เนี่ยสวจะเปิดเวทีย่อยมาชำแหละกัน เขาก็บอกไม่มีทางผ่านสวกิตติศักดิ์รัตนวราหะบอกว่าฟันธง 100% ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขฉบับประชาชนเนี่ยจะไม่ผ่านวาระรับหลักการจากรัฐสภาสวไม่เห็นชอบแน่นอนกูเชื่อมึง <laughs> สภาปรสิตกูเชื่อมึงกูเชื่อมึงจริงๆ <laughs> บ้านนี้เป็นของมึงมึงไม่ได้มาจากประชาชนเขาแต่งตั้งพวกมึงกันมาอ้าวมึงก็ว่ากันไปอ่ะ กูก็ระทมขมขื่นนั่งกิน น้ำตาต่างข้าวเหมือนกับพี่น้องประชาชนคนไทย70 อาจารย์คณะนิติศาสตร์เขาจะแย้งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นการกระทำที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยละเมิดประชาชน ละเมิดประชาชนศาลรัฐธรรมนูญบอกประชาชนอย่าละเมิดศาล ประชาชน บอกว่าประชาชนอย่าละเมิดศาลประชาชนบอกศาลละเมิดประชาชนเอายังไง ก็รุ้งปนัสยาแถลงย้ำไม่เคยคิดล้มระบอบ ไม่เคยคิดล้มระบอบครับ คือบ้านเราเนี่ยมันมีระบอบประชาธิปไตยมีองค์มีอะไรมีสถาบันหลักของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติก็คือชาติไม่ใช่ชาติคือประยุทธ์อย่างที่ผมบอกศาสนาก็คือแล้วแต่ใครจะนับถือศาสนาอะไร เพราะศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนดี สถาบันองค์พระมหากษัตริย์เป็นสถาบันผมว่าทุกคนเนี่ยมีความเคารพเทิดทูน มีความเคารพเทิดทูนอยากให้สถาบันเนี่ยเป็นที่เคารพของประชาชนก็เลยเกิดมีความคิดต้องปฏิรูป ศาลก็มองว่าปฏิรูปคือล้มล้างก็นั่งเถียงกันไม่จบไก่เกิดก่อนไข่ไก่เกิดก่อนไข่ไก่เกิดก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไก่ <laughs> เอากันให้มั่วไปเลยตอนนี้ มั่วไปเลย นะ เอาทีนี้ไอ้เรื่องที่มั่วกว่าพวกนี้ก็มั่วอยู่มั่วมานานแล้ว มั่วมานานแล้วคือคู่กัดแห่งปีในวงการเมือง เรามองกันมันมีสองภาค ภาคหนึ่งเป็นตัวแทนอนุรักษ์นิยม ภาคหนึ่งเสมือนเป็นตัวแทนเสรีประชาธิปไตยนั่นก็คือดร.โทนี่วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรซีกที่เป็นตัวแทน ของอนุรักษ์นิยม ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา มันก็เกิดเป็นแรงแค้น มันก็เป็นคู่กัดแห่งปี ฉะนั้นผมเอามาพาดหัวเรื่องนี้เพื่อที่จะเล่าอะไรต่อไปให้ท่านทั้งหลายได้ถึงบางอ้อได้คิดว่าทำไมประยุทธ์เขาถึงแค้นขนาดนั้นและไปพูดสับด็อกเตอร์ทักษิณ ไปพูดสับว่าเฮ้ย อาศัยประเทศอื่นเขาอยู่ อาศัยประเทศอื่นเขาอยู่แล้วเกิดเป็นคนไทยทำไม คำถามนี้มันเสียดแทงหัวใจ เสียดแทงหัวใจ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในซีกระบอบประชาธิปไตย ว่า ก็มันไม่ยุติธรรมนี่โว้ย ถ้าบ้านเมืองมันยุติธรรมกฎหมายมันยุติธรรม เขาจะหนีไปทำไมเขาพร้อมที่จะมาขึ้นศาล ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาแต่เผอิญเนี่ย รัฐบาลที่สืบทอดอำนาจจากเผด็จการ เขาใช้กฎหมาย ตั้งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมือง จัดตั้งโดย สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งมาจากมดลูกของคสช.นั่นแหละมดลูกของเผด็จการ เหมือนกับองค์กรอิสระ องค์กรอิสระปปช.องค์กรอิสระกกต.องค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญ ที่มาจากไหนครับ ที่มาก็ไม่ได้มาจากประชาชน มาจากความชอบธรรมหรือเปล่า มาจากความชอบธรรมหรือเปล่าเพราะมันเริ่มต้นด้วย ความไม่ชอบธรรม ที่มีการแต่งตั้งจากสวสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภาไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน มาจากคณะกรรมการที่นำโดย3 ป.มีประยุทธ์มีประวิตรมี อะไรนั่นแหละนะประวิตรเป็นประธานคัดเลือกเลือกประยุทธ์ประยุทธ์เลือกประวิตรประวิตรเลือกประยุทธ์ประยุทธ์เลือกประวิตรประวิตรเลือกประยุทธ์นั่นแหละครับ นะประวิตรเลือกสวสวเลือกประยุทธ์ ประยุทธ์ให้ประวิตรเป็นคนเลือกประวิตรก็เลือกสว สวก็มาเลือกศาลรัฐธรรมนูญสวก็มาคัดเลือกปปช.สวก็มาคัดเลือกกกต.มันวนเวียนอยู่เนี่ยต่างชาติเขายังไม่ยอมรับไง ต่างชาติเขายอมรับกฎหมายที่มาจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เลือกมาโดยประชาชน นั่นมันเป็นกฎหมายสากล แต่คุณดันใช้กฎหมายที่ไม่ได้มาจากประชาชน มันก็จำเป็นต้องเสียค่าโง่ไง ค่าโง่หลายเรื่องที่คุณต้องเตรียมไว้ก็แล้วกันแม้กระทั่งค่าโง่เหมืองทอง ค่าโง่ทางด่วน 6,000 ล้านบาท 14 คดี ทางยกระดับดินแดง บริษัทเวอร์เตอร์บาว นะ ทางยกระดับดินแดงดอนเมืองโฮปเวลนี่5รัฐบาลแล้ว สมัยรัฐบาลชาติชายมนตรีพงษ์พาณิชย์เป็นรัฐมนตรีคมนาคมค่าโง่ทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ด 1,790 ล้าน ค่าปรับเป็นแสนล้านของ ITV นะครับ ค่าโง่คลองด่าน 10,000 ล้านดอกเบี้ยวันละ2 ล้าน2 ล้าน2 ล้าน ค่าโง่ที่ต้องจ่ายเขาเนี่ยบริษัทฟิลิปมอริสของฟิลิปปินส์ 20,000 ล้านนำบุหรี่เข้ามาจากฟิลิปปินส์ใช้อำนาจ ตามคสช.เท่านั้นคือมาตรา 44 เชฟรอนเนี่ย ที่หากินกลางทะเลเจาะบ่อไอ้น้ำมันเนี่ยกำลังฟ้องอยู่ที่ศาลอนุญาโตตุลาการที่สวิตเซอร์แลนด์ นี่ค่าโง่ทั้งนั้นครับ ค่าโง่ทั้งนั้น ฉะนั้นนี่คือการบริหารที่มันหน่อมแนมทักษิณ เขาก็แสดงความคิดเห็นเขาอยู่ดูไบเขาแสดงความคิดเห็นเพื่อประเทศอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นดันไปกลัวเขาอย่างดันไปหมั่นไส้เขาดันไปแค้นเขาว่าเฮ้ยมึงดีกว่ากูมึงเก่งกว่ากูก็เขาเก่งกับใครอ่ะใครเก่งกว่าใคร คุณทักษิณเนี่ยเขาคุยกับฝรั่งได้เขาเป็นนายกที่มีเพื่อนเป็นฝรั่งมังค่าเยอะ แล้ว ในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กฎหมายสากล นะถ้าด็อกเตอร์ทักษิณผิด ก็โดนจับไปแล้วไปญี่ปุ่นก็โดนจับไปสหรัฐอเมริกาก็โดนจับ มีตำรวจอินเตอร์โพลทั่วไปหมด เห็นไหมครับใครที่ทำผิดกฎหมายอาญาโดนจับเข้าโดนจับกลับมาประเทศไทย แต่เราเคยรัฐบาลไทยเคยทำเรื่องหลายครั้งไปถึงอินเตอร์โพลตำรวจสากลให้ช่วยตามจับคุณยิ่งลักษณ์กับคุณทักษิณ ถามว่าประเทศเหล่านั้นเขาตามจับให้ไหม เขาไม่ตามจับเพราะเขาคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรม เมื่อได้รับความเป็นธรรมเป็นใครใครก็หนี เป็นใครใครก็หนีระวังเถอะ ระวังคุณประยุทธ์จะต้องหนีแบบนี้บ้าง จะต้องหนีแบบนี้บ้างถ้าสักวันหนึ่งประชาชนเกิดลุกฮือขึ้นมา ผมบอกให้คุยกันยังไง ถ้าเราไม่คุยรัฐบาลไม่คุยกับประชาชน ไม่ปรับความเข้าใจกันไม่นำพาไปซึ่งความสามัคคีมันลำบากนะพี่ยุทธ ผมเนี่ยหวังดีเอามาพูดเรื่องนี้ไม่ได้คิดเข้าข้างทักษิณไม่ได้คิดเข้าข้างคุณประยุทธ์ เข้าข้างคุณประยุทธ์เพราะความเห็นใจประยุทธ์ยังไง ว่าคุณเดินทางผิดแล้วพี่ยุทธ เดินทางผิดพี่ยุทธเลี้ยวกลับมา มายืนในหลักประชาธิปไตยแก้กฎหมายเป็นประชาธิปไตย นะแก้กฎหมายเป็นประชาธิปไตยอย่างน้อยพอเรารับได้แบบรัฐธรรมนูญปี 40 แต่เวลานี้มันรับได้ที่ไหน เลือกตั้งอีก250คนของคุณก็ยังอยู่ไอ้พวกสว คุณก็สืบทอดอำนาจต่อไปอีก เพื่อที่จะยืนยันระบอบประยุทธ์ของคุณต่อไป นี่คือความทุกข์ของคนที่เขามีความรู้ ความทุกข์ของคนที่เห็นแล้วเราไม่ได้รับความยุติธรรม ความทุกข์ของพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งนักวิชาการเขาก็ออก มาสู้ เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยว่าปฏิรูปคือล้มล้าง ปฏิรูปคือล้มล้าง แล้วเขาก็ตะโกนถามมันล้มล้างตรงไหน นี่แหละครับ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเชื้อไฟเล็กๆที่มันจะระเบิดบึ้มขึ้นมานะบ้านเมืองมันจะกลายเป็นนรกแบบ ประเทศเมียนมา เราอยู่กันดีๆเรารักกันดีๆแล้วก็มาแบ่งแยกกัน นะเพราะรัฐธรรมนูญเพราะการยึดอำนาจ แล้วรัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ยเพื่อเอื้อให้ประโยชน์กับการยึดอำนาจ คุณเป็นคณาธิปไตยคุณไม่ได้เป็นประชาธิปไตย โดยคณะพวกคุณทั้งนั้นปกครองบ้านเมืองเข้ามาขี่หัวประชาชน เข้ามาขี่หัวประชาชนให้ประชาชนทุกข์ยากในเวลานี้หรือไม่ ถ้าคุณบริหารดีมีความสุขประชาชนใครเขาจะมาร้องเรียกแหกร้องแรกแหกกระเชออะไร ถ้าคุณบริหารดีแต่เวลานี้เป็นหนี้เขาเท่าไหร่ หนี้สาธารณะ9 ล้านล้าน นะแล้วหนี้ของพี่น้องประชาชน นะหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันปาเข้าไป90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยคุณมีเงินเดือน 10,000 บาทคุณต้องใช้หนี้เขาเท่าไหร่ 9,000 กว่าบาท 9,100 บาทเหลือใช้900 บาทมันจะพออะไร นะข้าวของขึ้นราคาทุกวันวันนี้สหพัฒน์เขาเล็งจะขึ้นราคาสินค้าอีกแล้วนะครับ เนี่ยตามข่าวแต่ผมไม่อ่านให้ฟังหรอกรู้แต่ว่าเขาขึ้นแน่นอนเพราะน้ำมันมันขึ้นราคาแล้วดูเถอะครับนรกจะถามหาวันที่16ถ้ารัฐบาลยังขี่หัวประชาชนอยู่ เห็นใจเขาสิครับเขาเดือดร้อน เขาเดือดร้อนเมื่อน้ำมันมันขึ้นราคารถบรรทุก เขาก็ต้องขึ้นราคาข้าวของมันก็ขึ้นราคาหมด ทางออกรัฐบาลมีไหมทางออกมีไม่ใช่ไม่มีลดภาษีสรรพสามิตลดเงินกองทุนหรือรัฐบาลไปกู้เขามาโปะที่เอาเงินเข้าไป ประชาชนเขาจ่ายเงินซื้อเบนซินซื้อซุปซื้อน้ำมันนะจ่ายเป็นเงินกองทุนวันดีคืนดีรัฐบาลก็หยิบตรงนี้ไปใช้นู่นใช้นี่เปลอะไปหมด นโยบายการเงินการคลังเลอะเทอะไปหมดจาก 60% ขึ้นไป 70% ของ GDP อันนี้ก็ละเอียดยิบไปคือมันพูดตรงไหนเน่าตรงนั้นพูดตรงไหนเน่าตรงนั้นครับพี่น้องประชาชน ฉะนั้นไอ้แรงแค้นกับทักษิณเนี่ยอย่าไปคิดเป็นแรงแค้นเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ด้วยความปรารถนาดีต่อบ้านเมือง หลายคนบอกเฮ้ยมึงหนีคุกมึงหนีคุกก็มันไม่ได้รับความเป็นธรรมอ่ะ ให้ความเป็นธรรมยุติธรรมกับทุกคนสิครับเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์เห็นนะเอาที่ไหนไปคืนครับ ศาลปกครองกลางตัดสินนะคุณยิ่งลักษณ์ไม่ผิดคุณยึดทรัพย์ไปหมดแล้วขายทอดตลาดคุณเอาที่ไหนคืนเขา นะแล้วเวลาเนี้ยพี่น้องประชาชนไม่มีสตังค์ไม่มีเงินจะเสียภาษี นะแล้วจะเอาที่ไหนมาเสียภาษีเลี้ยงพวกคุณ ตรงนี้ละหนักครับ คิดให้รอบคอบเก่งแต่กู้เงินซุปเปอร์กู้ซุปเปอร์กู้แล้วเอาที่ไหนล่ะครับ เอาที่ไหนหารายได้ไม่เก่งไม่มีปัญญาหารายได้คบค้ากับต่างประเทศเขาลำบากนะครับเวลานี้ เขาลำบากเพราะผู้นำเราเนี่ย ผู้นำเราเราต้องยอมรับโลกมันก็ว่าไล โลกมันทันสมัยขึ้นแล้ว มันทันสมัยขึ้น นะมันก็ต้องสามารถคุยกับนานาชาติเขาได้ไม่ใช่ไปคุยภาษาไทยบนเวทีโลกพอถูกตำหนิก็บอกเฮ้ยเราจะต้องอนุรักษ์ความเป็นไทยอย่าให้ภาษาไทยไปสู่สากลโอ้โห ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่ย้วย ผมพูดด้วยความทุกข์ระทมไม่ใช่อิจฉาริษยาไปเป็นนายกท่านลงไปผมก็ไม่ได้เป็นนายกอยู่แล้วและก็ ที่คุยให้ฟังเนี่ยมันเป็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชนท่านไม่รู้ความจริงหรอกท่านฟังแต่พวกไอ้ห้อยไอ้โหนที่อยู่ใกล้ตัวเวลาออกไปเยี่ยมเยียนประชาชนก็มีการจัดฉากจัดตั้งคนที่ก็ทุกข์จริงๆอยากมาพบนายกก็ไม่ได้พบเพราะถูกกันออกไปข้างนอกเอาเฉพาะหัวคะแนนพรรครัฐบาลมาพบแล้วก็ชัยโยโหหิ้วขึ้นป้ายสู้สู้สู้ลุงตู่สู้สู้สู้ลุงตู่นะฮักหลายหลายเด้อฮักหลายหลายเด้อ รักจังฮู้อะไรเงี้ยนะ น้ำท่วมในชุมพร อัมพาตในตอนเนี้ย ถนนรางรถไฟจมน้ำสายเอเชียที่ชุมพรสั่งหยุดเดินรถ8ขบวนเมื่อวานเนี่ย คือมันถล่มใต้แล้วตอนนี้ไม่หยุดครับ น้ำท่วมรางรถไฟที่สวีชุมพรต้องหยุดเดินรถถึง8ขบวนถนนสายเอเชียอัมพาต เสียใจด้วยนะครับพี่น้องนั่นมันธรรมชาติไม่เกี่ยวกับนายกนะ ธรรมชาติ เอาละขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์และก็ขอบคุณประดาแฟนๆที่เป็นแฟนที่เหนียวแน่นสั่งซื้อเบต้ากลูแคนให้ผมได้มีข้าวสารกรอกหม้อ นะสั่งซื้อเบต้ากลูแคนของเบต้าวันซึ่งเรายึดมั่นในคำสัญญายึดมั่นในคุณภาพจริงๆนะและ มีเครื่องหมายอย.เรียบร้อยการโฆษณาก็มีคอคือเราไปบัตรตามกฎหมายนะอะไรที่เป็นความจริงเราก็มาพูดกันไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อมันเป็นของดีที่ได้รับการยืนยันจากสถาบันการศึกษาด้านการแพทย์ของมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบหรืออะไรเยอะแยะไปหมดมีแต่ผลดีครับมีแต่ผลดีราคาไม่แพงหรอกครับ ท่านเชื่อไหม20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเม็ดเดียวราคา 7,000 บาท200 กว่าเหรียญนะ 7,000 บาทขวดหนึ่งเราบรรจุ60 เม็ด 7642 ขวดนี้ราคา 420,000 เมื่อ20 ปีที่แล้ว นะ400,000 กว่าบาทนะ เพราะอะไรเพราะมันสกัดยาก นะสกัดยากและมันมีลิขสิทธิ์ของคนที่คิดค้นได้ ตอนนี้ไอ้ลิขสิทธิ์มันหมดอายุแล้วการสกัดง่ายขึ้นเพราะเทคโนโลยีทันสมัย ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีทันสมัยของเรายังไม่มา เรายังไม่มาครับเทคโนโลยีอันนี้ยังไม่มีแต่ประเทศที่เขาเป็นมหาอำนาจเขามีเทคโนโลยีอันนี้ เขาจึงสกัด ให้มันมีคุณภาพเหมือนกับไอ้ดอกคำฝอยเนี่ยก็ นะเขาไปจดสิทธิบัตรแล้วญี่ปุ่นทั้งที่เป็นของไทย ที่ไอ้เรากินเขาบอกว่าเรากินผสมน้ำตากแห้งเนี่ยเขาบอกไปกินกากๆมาทั้งนั้นแต่เขาสกัดใส่แคปซูลเขาเอาคุณภาพ โดยไม่สูญเสียคุณค่า ไอ้ของดอกคำฝอย ผมไปเห็นแล้วผมก็ตกใจผมไปดูงานเรื่องอาหารและยาของญี่ปุ่นหลายครั้งหลายสิบครั้ง 40-50 ครั้งเราได้เห็นว่าเฮ้ยมันเอาของเราไปเอาของเราไป คือรัฐบาลไทยไม่ได้ห่วงเรื่อง สิทธิทางปัญญาลิขสิทธิ์อะไรต่างๆพืชสมุนไพรอะไรต่างๆแม้กระทั่งไอ้จัสมินไลอะไรข้าวหอมมะลิ ผมก็เคยประท้วงเรื่องนี้ต่อสู้เรื่องนี้อินเดียพยายามจะจดทะเบียนว่าเป็นของมันจัสมินไลไอ้ข้าวหอมมะลิเนี่ย เฮ้ยก็กูผลิตจากทุ่งกุลาร้องไห้เว้ย คือรัฐบาลไม่ค่อยสนใจ เรื่องของเราอะ ก็เอาไปจดสิทธิบัตรพยายามเวลานี้เราเคยเป็นที่หนึ่งในการส่งออกข้าวใช่ไหมเดี๋ยวนี้มาอันดับไหนแล้ว อันดับไหนแล้วเวียดนามอันดับ1อินเดียอันดับ2จีนอันดับ3เราอยู่ที่4กำลังจะหลุดไปที่5ที่6แล้ว ช้ำใจครับพี่น้องครับ เอาละขอบพระคุณนะครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้พอหอมปากหอมคอพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ